ครับครับคนไหนทีครับเมื่อแม่แป้งครับเด้อ <c oughs> ให้แม่แป้งครับเมื่อ <c oughs> สวัสดีค่ะ <c oughs> มื่อนี่กบพา่าสมศสิกใหม่หนึ่งหนึสส่งคัน ไปแน่นอนเฮือดำน้ําและข่อยอยากได้เอาซิยายใหญ่แน่เพราะว่าห้างเฮาต้องการเปนังทแกเครื่องลงมาจากสันผู้คือเครื่องตัวอย่างของเฮาน้องค่เป็นรถน่อยๆคือสิเอาไปใส่ในปัจจุบันนี้มันก็แกได้น้อยโอ้โตกใจหญ้าก็มา สิ่งใหมเขาได้ครอบครัวเขาอีกมะโไปยังยี่ไหมถ,ถ่ายถ่ายเอาขึ้นใหม่พอแล้วพอแล้วพอ <c oughs> <c oughs> แล้ว <c oughs>

ยังไม่นะถ้าไปแล้วเปิดดูถ้าอยากจะอด้เลิกก็มา บ้าเก่าในสารถเฮาหากระซื้อสาเจ้าหาเงเงี้ยงน่ะว่าเฮาฮะไปรถไปรถขี่คันนั่นเฮายังรอกดแป๊บหนึ่งก็หนึ่งคอยล็อกอยู่ใครแล้วใครและเด้กล้วแจอยู่น้ำคอยวนคันนี้ค่ะมาที่คือรถ ออกไปแล้วกีลดึ้นใหม่กีบกคันใหม่บีบแกบีบแกอีาบีบอีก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  ต้อนรับเสืมาสิกใหม่เขาไม่บีบตั้งแต่เขามาจะหนาเขื่อนใครมุกน้อยออกมาวะ

này nha ơi gì cho kênh Ghiền không bỏ nói những video Thank you. เปิดประตูดูหล่าทั้งนะ <tongue> <tongue> <on> <tongue> คำคุณคำคุณหาเงินหาคำมาได้ไส่เมียค่ะนางไม่เคยฟองไปมี่โรพยงาลยินไม่ได้เก็บไม่ได้ปุ๋ยอ้โหูดีแ้วฝัน้อมนางเอ้ยมาทำไม่มุงคู่ใแก้วให้ดีไม่แหงเนอ มัองามามดีแล้วมือนี้นะมือฉันกันดีจริๆมีแต่โชคพ่อดีไม่แห้งแข็งปันจักปัจจุณพอพดีไม่หเงินกะไลมานั่นลากกะไลเข้ามือนี้งามๆามดีตลอดลัดไฟยโอ้เฮงเด้อปัจจุบปัจจุบหงเงินหา้าเงินหาค้าคผ้า เงินห้าคมเงินไรนองทองไลมาราอยุดีไม่แห้งแข็งค้างปาไปหาเนห้าคำ้ามห้อด้เข้มแข็งเลยอนญยานได้มาค้ำมาคูนมาค้ำไม่มุนคูนไม่แก้วไปสะดวกมาสบายไปของมวยคามยังได้ไปมีค้ามามีคลองไปสะดวกมาสบายหาเงินไรน้องหาทองไรมาใาอยุตีไม่แห้งลำนวยลำนวยได้ให้ฉันสี้ใหเาเอานา โด้ายโจ๊กไดในบ้านนี่ก็ต้มไปได้เอาตอนนีดีๆไปเจ้กตัวจีนไปมือนี่ชมว่างามยามดีครับไม่หุงิดแกมาดืนอยูจันทมาเงินนะครับเลำเอโลดนขามามีเอองน้ำ่เป็เนื่อโปนเอนามุดแกมาอันนี้ขยนไปข้าไงไป พี่เอานมอมมโหดวทำมะยด้อยอะพวนีะาร้ายาอไดวหน้ามีขาหน้ามีก๋วยเตี๋ยว้าวหามีก๋วเตี๋ยววนี่าไดจดขายกเี๋ยข้าวนิก๋มาเ็

ตีนสำรองมาให้สองล้อเลย้ะอ้าวจ้าสีสอดบาทเดียวสองล้อบอนาะมันก็สอดอย่างละอันน่นแหละเถอะละอันโอเคมากมากันก็ยาวกระชุบน้ำ เกิดตอนจับจูกันก็นหอม